สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Garage Hub แหล่งรวมข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปพบกับสุดยอดรถสปอร์ตหรูจากญี่ปุ่นที่หลายคนรอคอย นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Lexus LC ห้าร้อย รถที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราและสมรรถนะได้อย่างลงตัวที่สุดจากค่าย Lexus Generation ใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และขุมพลังเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ ดีไซน์ภายนอกของ Lexus LC ห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบหก นั้นเรียกได้ว่ายังคงเอกลักษณ์เฉพาะของแบรนด์ไว้ได้อย่างชัดเจน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวแต่แฝงไปด้วยความสง่างาม กระจังหน้า spindle grille ขนาดใหญ่ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นพร้อมลายตาข่ายที่ละเอียดกว่าเดิม ไฟหน้าแบบเลดทรงเพรียวบางพร้อม Daytime Running Light รูปตัว L ทำให้ด้านหน้าดูเฉียบคมและทันสมัยขึ้น ส่วนด้านท้ายถูกออกแบบใหม่ให้มีสปอยเลอร์ไฟฟ้าที่สามารถยกขึ้นอัตโนมัติเมื่อขับด้วยความเร็วสูง เพิ่มทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ ภายในห้องโดยสารของ LC ห้าร้อย รุ่นใหม่นี้ก็หรูหราไม่แพ้ภายนอก วัสดุตกแต่งภายในถูกเลือกอย่างพิถีพิถัน เบาะหนังแท้ระดับพรีเมียมที่ผ่านกระบวนการตัดเย็บอย่างประณีต เบาะคนขับสามารถปรับได้หลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ แผงคอนโซลกลางใช้ดีไซน์ที่เน้นความเรียบหรูแต่ล้ำสมัย จออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กว่าเดิม มาพร้อมระบบ Lexus Interface รุ่นใหม่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองได้อย่างแม่นยำ ขุมพลังของ Lexus LC ห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด ขนาด ห้าจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลังมากกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงกว่า ห้าร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองอย่างรวดเร็ว เสียงเครื่องยนต์ยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่แฟนแฟน Lexus ชื่นชอบ ระบบขับเคลื่อนล้อหลังได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อให้เข้าโค้งได้อย่างมั่นคงและมีการทรงตัวที่ยอดเยี่ยม ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย LC ห้าร้อย รุ่นนี้มาพร้อมระบบ Lexus Safety System บวกที่อัปเกรดใหม่เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่หรือจอดรถ นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง ห้า แบบตั้งแต่คอมฟอร์ตไปจนถึงสปอร์ตบวก เพื่อปรับสมรรถนะให้เหมาะกับสไตล์ของผู้ขับ Lexus LC ห้าร้อย สองพันยี่สิบหก ยังมีการพัฒนาในด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ เช่นระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ที่ช่วยให้รถของคุณทันสมัยอยู่เสมอ ระบบเครื่องเสียง Mark Levinson ที่ให้คุณภาพเสียงระดับห้องคอนเสิร์ต เพิ่มอรรถรสในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะใกล้หรือไกล ด้านราคาคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ สิบ ล้านถึง สิบสอง ล้านบาทสำหรับตลาดไทย ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับระดับของรถสปอร์ตหรูที่ให้ทั้งความสวยงาม สมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำยุค Lexus LC ห้าศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งนักขับที่ชอบความแรงและผู้ที่ต้องการความหรูหราในเวลาเดียวกัน หากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตหรูที่สามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันและให้ความรู้สึกเป็นเจ้าของที่พิเศษสุด Lexus LC ห้าศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดจาก Lexus รถคันนี้ไม่เพียงแต่เป็นยานยนต์ แต่ยังเป็นผลงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้บนท้องถนน อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Garage Hub ของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวรถหรูและเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วโลก กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมวิดีโอต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ